โอเค สวัสดีครับพอดีว่าวันนี้มีมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่
เอ้ยสวัสดีครับ
จริงๆ ไม่ใช่วันนี้หรอก
จริงๆนานแล้ว แต่ว่ามีคนเพิ่งกลับมาจากหน้างาน
ใช่ไม่กลับกลับไป
มีคนไปดูรุ่นสี่หน้างานดู
ก็ต้องรอเออ
สุดยอดครับ สุดยอดครับผมว่าดีมากครับ
มีคนไปบังกล้อง
อ่ะสำหรับ
อ้าวไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยสำหรับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ก็คือเพลงโชโจทาชิโอหรือวันใหม่
ชื่อเพลงอะไร ชื่อไทยวันใหม่เป็นอะไรกับฤดูใหม่
วันใหม่ โอเค เดี๋ยว อืมเดี๋ยวนี้เขาเขาก็ต้องมีคำว่าใหม่ๆไงเพราะเป็นรุ่นใหม่ไง
เออเป็นรุ่นใหม่ไง
อ่า
เออเดี๋ยวเราดูก่อนแล้วกันเนาะตืด
มาละ
อ่ะ เดิน
เฮ้ยเดินว่ะเฮ้ยกระเป๋านักเรียน
อืมชุดนักเรียนแบบนี้
อ๋อไม่ใช่ลำโพง
เออเดิน อย่าบอกนะว่าซ้อมเต้นบนดาดฟ้าอีกแล้ว
แน่นอนชวนแน่นอนสองร้อยเปอร์เซ็นต์
ตืดตืดตืดซ้อมเต้นแบบไม่มีกระจกนะ
อ่าจาอิกุโซ
อืมตืดตืดตืด
ใครอยู่หน้างานได้ยินเสียงแน่นอนบอกเลย
อ๋อ ก็เต้นไป นี่คือน้องแจนรี
เฮ้ย อ่า เฮ้ย คนนี้ใคร
เนเน่
อ่า คุณทำกันบ้านมานี่คุณทำชื่อได้
เฮ้ย เราจำได้สิ
โอ้รูปรุ่นพี่นี่นะ
ดูรุ่นพี อันนี้น้องมาริน เพลงไงงี้เหรอ นี่ก็ซ้อมเต้นเหมือนกันอ่ะ แต่ละคนก็ซ้อมเต้นแต่ละที่ในโรงเรียนไปมั้ง
อ่ะฮะ
ตอนสุดท้ายก็ต้องมา
รวมกัน
assemble กัน อันนี้ซ้อมเป็นกลุ่ม
BNK Assemble
ซ้อมเป็นกลุ่ม
รุ่นสี่ด้วยนะ เฉพาะรุ่นสี่ assemble
เดี๋ยวนะ ซ้อมในห้องสมุด เอาจริงดิ
ทำไมอ่ะ
ห้องเรียนเปล่า
เหรอ
แต่เขาซ้อมแบบไม่มีกระจก ปกติเขาซ้อมกันไม่มีกระจกเหรอ
ซ้อมได้นะ
อ๋อ ซ้อมแบบใช้มโนภาพเอาเหรอ
ฮะ มันก็อยู่บนเวทีก็ไม่เห็นกระจกอยู่แล้วอะทำไมต้องใช้กระจก
นั่นดิ
ไม่รู้ก็แบบเราก็ได้เห็นตัวเองอะไรเงี้ย
เฮ้ย
ว่าดีไม่ดี
ถ้ามั่นใจมันต้องไม่ใช้กระจกแล้ว
เกรอ๋อนี่คือจำท่าเฉยๆมั้งมันได้ใช้กระจก
อืมทวนท่าไง
อืมโอเคโอเค
แต่ก็จะยากหน่อย ไม่มีคนดูลายให้
อืม
จะวิ่งไป
อืม อันนี้ก็น่าจะจบ part แรกของนี่แล้วเนาะ ต่อไปก็ นี่ยังไม่เห็นชุดเซมนะ
อย่างนะ อย่างนี้ชุดนักเรียนอยู่นะ
อ่าอ๋อชุดเซมน่าจะเป็นปิดโชว์ปิดท้ายป่ะ
ก็ว่าแบบได้ใส่แล้ว
จะเป็นเพลงที่ชุดเซมบัสึแบบมาทีหลังเลยเขาไม่ได้แบบมีเป็นเป็นเป็น spoil
อันนี้เริ่มท้อแล้ว เอ้ย เดี๋ยวเหตุการณ์คุ้นๆนะเนี่ย
เจ็บเจ็บขาอีกแล้วเหรอ
เจ็บขาอีกเลย
เหตุการณ์คุ้นๆนะเนี่ย
คุ้นๆเหมือนเคยเห็น
อันนี้ท้อท้อ
ทะเลาะกันทะเลาะกัน
ลายไม่เท่ากันเลยอ่ะเออ
อืม
ไป
อ่านี่ก็บอกเฮ้ยเขางอนกัน
เฮ้ย เป็นไรกันอะโอเอ ไม่เป็นไรนะ
โอ้เครียดเครียด อืม อันนี้มาซ้อมในป่า <laughs> นี่น้องปามี่นะ
ปามี่เหรอ
ใช่
ที่ร้องเพลง
ใช่เสื้อดำเหรออืม เอาไปนะกินน้ำ
เอ้ยน้ำอ่ะต้องเอาโลโก้ออกด้วยนะ
ใช่ เดี๋ยวติดแบรนด์
ติดแบรนด์
อันนี้น้องแอลไง โอ
เอ้อ ซื้อของมาให้นะจ๊ะ
ก็ดีกันได้ขนมก็ดีกันเลย
ป่าหรอก
ไม่รู้น่ารักดี
แอลบอกเราหิวเนี่ยแหละ เราเลยเดินออกไป
อ๋อ
อ๋อที่เราก็คือหิว
คือเราเราไม่ได้โกรธใครนะ แต่เราหิวเนี่ยแหละ เราเลยเดินออกไปข้างนอก
โอเค แล้วก็นี่ก็แล้วนี่น้องแจนรี
เฮ้ยห้องหน้าห้องเมื่อกี้มีนี่นะ
เหมือนนั่นเลย ห้องนี้ไม่มีหวย
ห้องนี้ไม่มีหวย
ไอ้วิ่งวิ่งเนี่ย อืม
ร้อนไหมซ้อมเต้นบนดาดฟ้า
เนี่ยมีซับ
เจนรี่ เอ้ย มีซับด้วย
เออ
เอาไม่มีซับนี่ดูไม่รู้เรื่องเลยนะบอกเลย
อืม
อืม
อ่ะ มีชื่อมันในตัวของเราทุกคนนะ โอเค นี่ไง
อ๋อ นี่ชุดเซมเหรอ
เอออืมนี่ไงนางเจนรี่เป็น center
อ่า
อืม นี่เร็วแล้วพูดชื่อไม่ทันละ อืม
เอาเป็นว่าก็ยินดีกับน้องที่ติดเต็มทุกคนนะครับอย่างนี้ดีกว่า
มันก็ติดทุกคนอยู่แล้ว
มันมีแค่นี้
ไม่
มันมีแค่นี้
ถ้าถ้าบอกว่าจำชื่อไล่น้องคงไม่ได้ไงก็บอกไว้ <laughs> เออนั่นแหละยินดีกับที่ติดด้วยนะครับกันนะ
อันนี้เล่นแสง flare อย่างนี้อีกละ
โอ้ย มุมนี้สวยชอบชอบ
นี่เหรอ อ่า
MV สวยให้ถ่ายจริงนี่นรกนะ
ตื้อตื้อตื้อย้อนแสง อย่าบอกนะว่าจบแล้ว
เอ้ยซอเดอก็เออบามอส
อืม ตื้อตื้อเต้นเต้นอ่ะแล้วถ้าสรุป อ่ะนี่ให้ให้ไอแสงนี้ให้ให้รู้สึกเหมือนเพลง beginner เลยนะ
อ่า ใช่ใช่
adapt กันมา
อืมมีแสงจากอยู่มุมหนึ่งน่ารักมาริน
อ๋อ เฮ้ย ทุกคนทำกันบ้านดีนะเนี่ย
เย
เย
โอ้ใน
้
MV จะไปสู้หน้างานได้ยังไง
้เขาดูอยู่หน้างานน่ะเฮ้ยมีรูปด้วย
อ๋อ อ่ะแล้วก็มี
เออ MV จะไปสู้หน้างานได้ไหม
เอารูปพี่เชอร์มาแปะ
อ๋อรูปตัวเองวะ
อ่ารูปรูปหมู่รูปหมู่พิน
อ่าแปะทับ
ใครรู้บ้างครับ รูปด้านหลังนั้นรูปใครบ้าง
พินเชกิอะพินเชกิ
ข้างหลังก็มี อ่า แล้วก็มีบอกชื่อให้จำด้วยเห็นไหมเบอร์รี่
นี่ไง เอลี่
เอมมี่กันไป
เอมมี่
โอ้ นานแฮะแจลลี่
เจลลี่
เอ้นี่เรียง
ลี่ลี่ยังวะ
เรียงตามตัวอักษร
ใช่ใช่
L ใช่ไหม
L ไงก็ชื่อก็บอกอยู่ว่า L
เออ L
ยังมีไลฟ์ปะ
มาลินไหม
มาลิน
เออ มิชา
มิชา
เมเน่
เนเน่
ปามี่
ปามี่จาดำจาดำ
แพท
อ่า
ครบอย่างซินดี้
ซินดี้
นี่ยิงธนูยอนเทพยอน
วาวา
วาวา ก็ตอนจุดสุดท้ายละคงไม่มีใครตัวแซด
วาวาวา
โอเค
มีใครจะเล่นมุกวาวาไหม
จบเลย
วาริโอโดคาสึ
โอเค มา เอาใครพูดก่อนอ่ะ อย่าบอก
เอาเอาคนหน้างานก่อนเอาคนหน้างานเอา
เออคนหน้างานก่อน
ไม่ไม่ต้องคือด้วยความที่เราไปหน้างานอะเรา
คนหน้างาน
อืม
เราไม่ได้ดู MV นะเราพูดอย่างนี้เลย
อืม
อ่า
เออคือไอตอนที่ไปหน้างานก็คือไปไปเชียร์ไปอะไรกับเขาอะ
ไปบังกล้อง
เออ
เออเออไปบังกล้องเขานั่นแล้ว
เขาแหละ
อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ
ไปบังกล้องเขาแหละ
เดี๋ยวเขาเข้าใจผิดหมดว่าเป็นกูที่พังเลยนะ
ไม่บางไม่บางเออไปซึมซับบรรยากาศ
ดูหน้าไว้นะคุณเนี้ย
ใช่ เอ้ยแต่หน้างานอะสนุกจริง
เออ
แต่ต้องบอกว่าตอนที่เขาเปิด
อืม
MV อ่ะ
อืม
คือเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว เราไปบูธ
เอา
เราไปอยู่บูธ
เอาความรู้สึก
อ๋อ
เราไปอยู่บูธ
ที่ดูตอนตอนเต้นดีกว่าเออ
เออตอนเต้น
คุณ
ดูดู MV เมื่อกี้เหรอ
อือฮึ
เอ้ย ไม่เอาหน้างานด้วย
ไม่ไอที่ตอนเต้นก่อนนะ
เออ
โอ้หน้างานนี้แทบไม่ได้ดูเลย
เต้นเชียร์อย่างเดียว
ใช่ <laughs> คือเชียร์อย่างเดียวเลย คือแทบไม่ได้ดูเลยตอนเต้นนะเอาจริง
งั้นงั้นถ้าเกิดนั่งงานอะถามว่าไอ energy ของรุ่นสี่เทียบกับวงอื่นเนี่ยพอพอพอสู้ได้ไหมหรือว่าแบบยังอยู่เป็นเด็กใหม่อยู่
เราคิดว่าน่าจะด้วยความที่ยังเป็นเด็กใหม่อยู่ด้วยนะ
ยังยังยังแบบสู้วงอื่นที่เขาแบบเน้นเชียร์ยังยังไม่ค่อยได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ที่เขาเน้นอันนี้ยังไม่ได้ เพราะว่า
แต่แบบความน่ารักอะไรเงี้ยก็ได้อยู่
อ่ะฮะ
ได้อยู่นะ ได้ได้
อืม
เอ้ยแต่ว่าพูดถึงเรื่อง
ถ้าความน่ารักก็ได้
energy นี่ขอพูดได้ไหมในมุมนักเต้น
อืมเออ
ก็คือจริง ๆ อ่ะดูดูผ่านไลฟ์นะ
อืมฮึ
แล้วรู้สึกว่า โอเค ถึงแม้แบบเพิ่งเป็นเด็กอ่าเด็กใหม่เข้ามาใช่ปะ
ฝึกฝึกได้หกเดือนอ่าอ่าอ่า
เพิ่งเพิ่งฝึกได้หกเดือนแต่รู้สึกว่าแรงไม่ตกนะ
อืม
เออในมุมของนักเต้นเวลาดูอะคือแรงไม่ตกนะดูผ่านไลฟ์เงี้ย
อืม
ก็เลยก็เลยดูแบบว่า ถึงแม้ลายมันจะยังแบบเออมีบางคนยกไม่เท่ากันบ้างหรืออะไรบ้างเงี้ยแต่ว่า
ก็ไม่เป็นไร
เออ ก็ไม่เป็นไร แต่ว่า energy แรงอ่ะ ในการเต้นเพลงเนี้ยถ้าได้ดูอะไม่ตกเลย
อ๋อ โอเค
ถือว่าทำได้ดีนะ
อืมโอเคเอาเดี๋ยวเราพูดในส่วนมิวสิกวิดีโอแล้วกัน
อืม อ่า
มิวสิกวิดีโอไอ้ส่วนที่มันเป็นเนื้อเรื่องแล้วก็ว่ามันก็ basic อะเนาะคือแบบก็ก็คือซ้อมเต้นกันอะไรอย่างเงี้ยไปก็คือแบบ
ซ้อมเต้นทำตามความฝัน
เออแล้วก็มาแต่เรามีความรู้สึกว่าไอ้พอซ้อมเสร็จแล้วอ่ะไอโชว์สุดท้ายที่เอามามันดูแบบเหมือนกับว่ามาเต้นหน้าโรงเรียนโดยที่ไม่มีคนดูเฉยๆอ่ะ
มันมันดูเรียบง่ายไปหน่อยวะอารมณ์ประ
อือฮึ
เออก็ใช่เราก็นึกว่าแบบหน้าแบบซ้อมเต้นเสร็จก็น่าจะแบบไปเต้นที่มันมีคนดูหน่อยหรือว่าทำเวทีปลอมหรืออะไรมาขึ้นมาก็ได้
มาณนั้นไหม อ่าแบบออกไปโชว์อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่ะฮะ
เออแต่เนี่ยมันมันมันเหมือนกับว่าพอซ้อมเต้นในห้องของใครของมันแล้วก็เอาไปเต้นกันเหมือนกับว่าเอาไปเต้นถ่ายคลิปเราเฉยๆอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
อ่า
เออมันก็เลยดูแบบมันไม่ค่อย make sense สำหรับเรา
มันมันดูแบบอันนี้ไปนิดนึงใช่ไหมมันดูธรรมดาไปนิดนึง
อืม อืม
เดี๋ยวก่อนนะ
ถ้าเทียบกัน
เดี๋ยวก่อนนะ
คือคืออยากให้ตอนจบมันมี
อ่าฮะ
คอนเสิร์ตใหญ่ในโรงอาหารก็ได้อะไรเงี้ยแต่แบบให้มันดูเป็น
เอ่ออารมณ์แบบมีคนมา
ตู้ไหม
เป็นเวทีขึ้นมาเออแล้วมีมีแสงอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นนะนะนะอะไรต่อ
เชียร์ใช่ไหมอ่า อ่า อ่า
ไอเดี๋ยวนะถามก่อนใน MV เนี่ย
อืม
รุ่นสองรุ่นสามที่ผ่านมาเนี่ย MV เพลงแรกเลยที่รุ่นสามโผล่มาหรือรุ่นสองโผล่มา
อืม อืม อืมอืมอืม
มีมีในเรื่องรุ่นมีเรื่องในเรื่องรุ่นพี่ไหม
อืมไม่มีเชลปางออกมาแค่แบบซอมบี้นั้นเฉยๆอะ
ไอ
แต่นั้นมันเป็น story นี่หว่าเนาะ
แรบบิทใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ แล้วก็แล้วก็ตัวของรุ่นสองนี้ไม่มีมั้งไอ
รุ่นสองไม่มี
ฤดูใหม่อะฤดูใหม่มันแค่นี้
ไม่มีไม่มีฤดูใหม่ไม่มีเป็นของรุ่นสองไปเลย
อืม
รู้สึกรู้สึกว่าอันนี้ อันนี้เพิ่งคิดได้เลยก็คือแบบ
อืม
อันเนี้ยมันมันชัดเจนเลยว่าการที่มองดูรูปรูปรุ่นพี่อะ
อืม อืม
ภาพมันเหมือนแบบ เหมือนถ้าของญี่ปุ่นอะเท่าที่นึกออกได้มันเหมือน Love Live อะ
อืมอืม
เออ Love Live ตอนรุ่นสอง Aqours ที่แบบว่าเราอยากจะทำวงไอดอลขึ้นมาที่เป็นเหมือนกับของรุ่นพี่อะเออ
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยแบบเอ้ยมุกนี่มันมุก Aqours นี่หว่า Love Live
เออ คือในส่วนตรงเนี้ยเราก็ว่ามันก็แล้วแต่คนชอบ
ใช่ใช่
แต่
อืม
ถ้าสำหรับเราอะเราเราคิดว่าถ้าสำหรับเราคนเดียวเราว่าคิดว่าไม่มีดีกว่า
อะฮะ
รุ่นพี่อะเพราะแบบรุ่นสี่ก็รุ่นสี่มันเป็นมิวสิกวิดีโอของรุ่นสี่ใช่ไหมคือแบบไอความ
ใช่
อะไรอวอร์รุ่นหนึ่งอ่ะมันน่าจะจบไปตั้งแต่
สังสังเกตไหมไอฉากที่แปะแปะรูปอะที่มองดูรูปอะคือมันมันเอาง่ายๆเรามองดูว่าเหมือนพยายามขายแบบว่าเออรุ่นเนี่ยแบบ
อืม มาแทน
เออมาแทนนะแบบ
อืม
มันก็ยังใส่ความเป็นรุ่นหนึ่งซึ่งบางทีแบบอย่างที่นายบอกว่า
อืม คือมัน
เออ ไม่ต้องใส่
มันหลายรอบเกิน
ไม่ต้องใส่แล้ว
ไม่จริงๆอ่ะเราว่าทำทำแบบเป็น
แต่คนที่อินมันก็มีแหละ
เออ
อันนี้ก็ดีนะทำแบบเป็นรุ่นสองไปเลยก็ดีนะเหมือนรุ่นสองอ่ะที่เป็นเฉพาะรุ่นสองไปเลย
เออ ใช่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออ
รุ่นสองมันจะเป็นความพยายามไง
ใช่ของของของน้องไปเลยไงก็ในเมื่อมันเป็นเปิดเขาเขาเรียกไงเป็น
อืม
stage debut อะเนาะเป็นของน้อง
อืม
เออ
เองหรือเป็นเป็นเพลงของรุ่นอ่ะพูดง่ายคือเป็นเพลงของรุ่นก็น่าจะเป็นของตัวรุ่นไปเลยแต่ถ้าเป็น MV อื่นที่ออกมาอันนั้นอะ
อืมอย่าง
เอาว่าใหม่ได้
ฤดูใหม่อ่ะก็เป็นเพลงที่รุ่นสองกลับไปดูอีกอีกอีกกี่ครั้งก็ยังแบบเออเราเคยเป็นอันนี้คือเพลงของเราจริงๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นสี่อ่ะถ้าถ้าเกิดเขากลับมาดูก็เป็นอ้าว
เออคือมันเป็นของรุ่นสองอะไร
ก็จะเจอหน้ารุ่นพี่นะนี่
เรา เออเรามาเป็นตัวแทนของรุ่นพี่เฉยๆเหรออะไรเงี้ยมัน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 
อืม
อ่า
ไม่ move on กับรุ่นพี่นี้สักทีอ่ะเพราะสำหรับเราคือไอจีบารุเดย์แล้วก็มีคอนมีแบบ
ใช่ใช่
bye bye ลงไปนั่น
เออ
มัน
ก็คือ
คือคือก็
มันเยอะ
มันควร
จบแล้ว
แล้วอะ
พอแล้วอ่ะ
แหละใช่มันควรจบไปแล้วเออ
เออเป็นรุ่น
พอแล้ว
จบไปเถอะอะไรเงี้ย
สี่มันก็แบบควรจะไม่มีแล้วนะ
ใช่
สำหรับเรานะแบบ
จริงๆอ่ะถ้าถ้ารูปตรงที่แปะๆไว้ตรงนั้นอ่ะอยากให้เป็นรูปของรุ่นสี่ไปไปเลยมากกว่าแบบ
ตรงนี้ อือฮึ
เออ
อาจจะเป็นกิจกรรมอื่นอะไรอย่างเงี้ยที่ไปทำมาแล้วแปะแปะแปะให้รู้ว่าเออเนี่ยเป็นเป็นของรุ่นสี่นะเป็นเฉพาะ
อืม ก็ว่า
หรือหรือไม่งั้นก็เอารุ่นที่ยังอยู่ก็ได้
รุ่นอะไรอย่างเงี้ย เราเราคิดอย่างนี้นะ
อืมเออก็ได้นะ
เออเอารุ่นที่ยังอยู่ได้เป็นรุ่นสองอะไรอย่างเงี้ยที่มันยังอยู่อ่ะ
อืม
ถ้าไม่รู้อะ
สองสามสามก็ได้
แต่แต่เราก็เข้าใจว่ามันก็มีคนชอบคนที่เขายังแบบยังตรึงอยู่อะไร
เออสามก็ได้
อืม
เงี้ยแต่ถ้าสำหรับเราคิดว่าพอเหอะ
อ่า มันพอแล้ว
มันพอแล้ว
ใช่ใช่
สำหรับพวกเรานะ
ไม่คือสำหรับเราเราเราคิดว่าด้วยความที่ก็ในเมื่อมันเป็นเพลงเดบิวต์ของรุ่นสี่อ่ะก็ควรเอาแค่เป็นรุ่นสี่ไปเลย
กับตรงเนี้ย อืม
ใช่
มันเป็นเพลงที่เขากลับมาดูแล้วเขาคิดว่าแบบเนี่ยเออคือแบบเหมือนแบบ
เออเนี่ยเป็นเป็น MV ของอ่าใช่ใช่
First Rabbit หรือว่า
เออ
ใช่อารมณ์อย่างนั้นนะเออ
ฤดูใหม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เออ
คือให้รู้ว่าโอเคอันเนี้ยเป็นเพลงเดบิวต์ของรุ่นนี้ไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ อันนี้เราก็เลยรู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างแอบนิดนึงแล้วแต่คนชอบ
เออ
ส่วนในส่วนของชุด ตอนที่ในโรงเรียนก็คือมันเป็นชุดนักเรียนอยู่แล้ว แล้วก็ทำเป็นชุดเรียนอันนี้ก็โอเค
อืม
แต่ว่าชุดเซมบัสึนี่เราว่าชุดมันสวยนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยเข้ากับฉากที่ออกมาเต้นวะอย่างที่
มันมืดใช่ไหม
อย่างที่เราบอกอะฉากฉากฉากที่เต้นตอนสุดท้ายมันควรจะเป็นในโรงอาหารแล้วก็
ใช่ อ่า
ก็ยังดีคือไปคอนเสิร์ตของโรงเรียนก็ได้ใช่ไหมในโรงอาหารแล้วก็มีสปอตไลท์ส่องนิดนึงเหมือนกับ
มันน่าจะตู้หมวดนี้นะฉากสุดท้ายอ่ะ
เอาง่ายๆเหมือนกับ stage ไอ้ท้ายเพลง Heavy อ่ะที่แบบเต้นบน
อ่า
theater แล้วก็แบบอันนี้แต่ไม่ต้องมีคนดูก็ได้แต่แบบให้เราให้คนที่ดูมิวสิกวิดีโอเป็นคนดูอะไรเงี้ยแต่แบบซูมเข้าไปอย่างเงี้ยแต่นี่แบบเหมือนกับมาเต้นหน้าโรงเรียนและชุดแม่งจัดเต็มเราก็เลยรู้สึก
อืม
อยาก
ว่ามันแบบ contrast
อยากให้มัน impact กว่าเนี้ย ตอนชนช่วงท้ายอ่ะ
อืม ใช่นะประมาณนั้นเนาะแต่แบบน้องก็อืมนั่นแหละเต้นดีแล้วแต่ว่า
เต็มที่อ่ะ
มันอยากให้มันเปลี่ยนสถานที่อีกหน่อยอีกนิดนึงอ่ะอย่างของ
อืม
เชียงใหม่หนึ่งศูนย์หกเขาก็ไปเต้นที่ท่าแพใช่ไหมเราก็สามารถจะคิดได้ว่าแบบอ๋อมันมันก็คงมีคนมายืนดูแถวๆนั้นแหละอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือแบบ
อืม อืม
ของไอ้เฮฟวี่ก็คือเต้นตรง theater ก็แบบเออมันมันก็คงมีคนดูนั่นแหละอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้แบบมันดูเหมือนไม่มีคนดูอะ
ต้องบอกว่าตอนท้ายแบบมันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ที่แบบทำให้มัน impact ขึ้นปะ
อืม
เออแบบ
เหมือนกับถ้าเกิดว่าจะจะใช้ไอสถานที่อย่างเงี้ยใน beginner อ่ะมันก็คือแบบโอเคเต้นในโรงงานร้างที่มืดๆมันก็มันก็ตามนั้นได้แต่ถ้าเพลงที่แบบเราซ้อมมาเพื่อที่จะเอาไปโชว์อะก็อยากให้มันมี
อืม ตามธีมเลย
แต่จริงเราคิดว่าถ้าถ่ายตอนสว่างจะดีกว่านี้นะคือไอ้ตัวตึกอะเราไม่ว่าหรอก
มีคนคนดู อ๋อก็ว่านะ เออใช่ใช่ใช่
เออ
ตรงนั้นอะแต่ขอไปตอนสว่างน่าจะดีกว่า
อ๋อเออใช่ใช่ถ้าเกิดเป็นเต้นแบบไม่มีคนดูก็เป็นตอนสว่างไป
ใช่
เออ
เหมือนกับว่า
ไม่ก็โล่งแจ้งไปเลย
เรา เราซ้อมเต้นเพื่อที่จะมาถ่ายคลิปไปให้
อืม
ไปลง TikTok อะไรเงี้ยก็ถ่ายตอนกลางวันไป
เออเออใช่มันก็จะ
เออ
เออแต่อันเนี้ยเหมือนกับว่าถ่ายคลิปเอ้ยซ้อมเต้นกันมาเพื่อที่จะเอามาโชว์แต่มันมันเป็นตอนกลางคืนแล้วไม่มีคนดูเออ
ถ่ายตอนกลางวันนะ เออใช
คือ
มันก็เลย
่
คือมันดูมันดูได้ชัดเลยว่าในในนั้นอ่ะ มันไม่มีคนอ่ะ
เออใช่
เออ
อืม
มันดูได้ชัดเลยอ่ะ
เราก็คิดแบบแก้ตัวให้ว่าอ๋อก็แบบเต้นเพื่อถ่ายคลิปเอาไปลง TikTok ไงอะไรเงี้ยประมาณ
อื ม
เออ
นั้นนะเออเพราะว่ารุ่นสองนี่ก็ถือว่าเป็นแบบมีมาจาก TikTok หลายคนนะ
รุ่นสี่รุ่นสี่
รุ่นสี่รุ่นสี่
เออเออเออรุ่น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 สี่รุ่นสี่
แม็กกลับเป็นรุ่นสองอีกแล้ว
ก็ก็มีแบบหลายๆคนที่มาจาก
จบแล้วรุ่นสอง
TikTok หลายๆคนอะไรเงี้ยเออแล้วก็พูดถึง
อืม
center ไหมน้องแจนรี
จานรีนะฮะ
แจนรี่
ก็รู้สึกว่าชุดมันเราก็ไม่ค่อยเห็นความโดดเด่นของชุดอีกแล้วอะ
เอาจริงชุด
ชมพูเหรอ เอ๊ะคุ้นๆเหมือนชุดไหนเปล่าวะ
ชุดชุดเหมือนเนาะ เราก็อยากให้พอหัวใหญ่กว่านี้นะตามตามสไตล์ช่องเราจะชอบจะให้
มัน
center แบบมีความแบบโดดเด่น
ไม่ไม่คือคือด้วยความที่เป็น center อะเออใช่ใช่อยากอยากให้มีอะไรที่มันเด่นขึ้นมากว่าจากทั้งหมดอะ
จิ้มได้ว่าคนใน center เนี่ย จิ้มได้อะอันอันอันนี้มัน
เหมือนซัชชี่ก็ต้องมีหมวก
คือ
อืม
ต้องให้รู้ว่าคนนี้แหละ center อะไรอย่างเงี้ยแบบมองแว็บแรกก็รู้ได้เลยว่าเออ
อืม
อืม
คนเนี้ย center
หรือก็หรือว่าชุดเปลี่ยนสีจากคนอื่นไปก็ได้ หรือว่าแบบ
อืม
อืม
มีพ็อปหรือ
หรือ
มีพ็อ
กระโปรงยาว
ไม่ก็เป็นพ็อปอะไรที่มันให้มันเออโดด
พ็อปที่มันโดดเด่น
เออ
เด่นอะให้มันรู้ว่าคนนี้อะ center อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะเอาจริงตอนสุดท้ายที่ดูเมื่อกี้คือชุดออกมาเหมือนกันหมดเลยปะ
เหมือนกันหมดอืมเหมือนกันหมด
เอ่อดูไกลๆคือแบบชุดแบบ
ใช่ไหม เออ
อย่างของรุ่นสามก็เป็นของไปยากกับฮูปอย่างเงี้ยมันก็ดูรู้ว่า
ระนาบเดียวกัน
ใช่ใช่รู้ว่าเออมันมีหูกระต่ายมีหมวกมีอะไรอย่างเงี้ย
สองคนนี้ใช่ไหมเพราะมันมีหูกระต่ายหรือมีหมวกเออแต่นี้มันก็คล้ายๆกันไปหมด
แต่นี่คือมันแทบจะเรียกได้ว่าแบบกลืนกันเลยนะ
อ่าฮะ
แถว
อืม
ถ้าถ้าไม่ได้ดูมาก่อนว่าประกาศว่าน้องเจลลี่เป็นอันนี้นี่เอาตามตรงนะดูตอนแรกก็ไม่รู้นะว่าใครอ่ะ
เดียวกัน ใคร center วะ
เราเออเอ้ยน้องเนเน่หรือเปล่าเขาบอกก็มีฉากเดียวอะไรเงี้ย
เออ ใช่
อืม
แต่ว่าอ่ะพูดถึงการที่น้องแจลลี่ได้เป็น center ก็เหมาะแล้วนะสำหรับ เพราะว่าอ่ะในรุ่นสี่ก็มีคนที่มีความนิยมเยอะก็จะมีหลายคน
อืม
มีมี
อยู่จะเป็นมารีนเนเน่แล้วก็แจลลี่เนี่ยแต่ว่าอีกสองคนนั้นอะอย่างที่รู้กันว่าอาอาจจะแบบมาจากวง
อ่า
วงอื่นอะไรเงี้ยก็จะแบบ
ใช่ใช่
วงไหนครับบอกมาดิ
นะ
คุณก็ตามตั้งแต่วงนั้นแล้วใช่ไหม
วงไหน
ผมก็ตามตั้งแต่วงก่อนได้แหละ
เออ นั่นแหละก็เออแล้วก็เนเน่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าเกิดว่าจะให้ใครสักคนหนึ่งที่มาเป็นตัวแทนของรุ่นสี่อ่ะก็
มารินนะนะ เออ
อืม
เออเป็นแจลลี่มันก็โอเคสำหรับเรานะอืมก็แบบคืออย่างสองคนนั้นนะก็คือเขาอาจจะแบบมีความพร้อมอะเต้นเป็นแล้วแบบสวยมีความนิยมสูงแต่ว่ามันไม่ใช่ BNK Made ไงมันเป็นแบบมันเป็นแบบก็มันก็เลยต้องปัดมาอยู่ใน
อืม
ใช่ใช่ตัดมาให้อันนี้ออกี่
สายแบบ ทแบบยืนหลังนิดนึงอ่ะเออแบบคอย
อืม
support มากกว่าอะไรเงี้ยเออคือเป็นคือไม่ใช่ลูฟี่อ่ะ <laughs> เข้าใจป่ะ ก็ก็จะต้องเป็นเป็นซันจิเป็นโซโลไปอ่ะเออแต่ก็มีความนิยมสูงอะไรเงี้ยประมาณนั้นอ่ะอืมก็เหมือนกับของ
อ่ะฮะ
CGM มีลูกเกดมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมลูกเกดก็พร้อมแต่ว่าแบบ
อืม
ใช่
ก็อาจจะมาจากวงอื่นก็คือใช้ไอประสบการณ์ของวงอื่นมาช่วยอะไรเงี้ยอืม
มาช่วยนี้กัน
ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าพอไม่มีรุ่นหนึ่งอะไรเงี้ยก็เป็นรุ่นสี่มาแทนอ่ะแล้วก็น่าติดตามนะนายมีความรู้สึกว่ารุ่นสี่เนี่ยกับ feeling ของรุ่นหนึ่งอะมันเหมือนกันไหมหรือว่าแบบจะเป็นแนวใหม่จะจะเป็นต่างใช่ไหม
ต่าง ต่าง
จะเป็นยุคสมัยใหม่ที่ไม่ไม่เหมือนเดิม
ใช่ นี่มัน New World แล้ว
ต้องรอดูนะตอนนี้ต้องรอดูนะว่าเขาจะ
อืม
ใช่ใช่
ไปในทิศทางไหน
เออเพราะเราก็มีความรู้สึกว่าเออ BNK ที่เราพอจำความได้แรกก็คือคุกกี้ใช่ไหมแต่แบบรุ่นสามรุ่นสี่เงี้ยก็ไม่ค่อยมีความคุกกี้นะ
อืม
ก็จะเป็นอีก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 ลักษณะหนึ่งอะอีก
อ่าอีก feel หนึ่ง
feel หนึ่งอะ
และอันเนี้ยรู้สึกว่าอันนี้ก็จะอีก feel หนึ่ง
อืมรุ่นสี่กับรุ่นสามก็ก็ไม่เหมือนกันนะ
อ่าใช่
อ่าใช่ไหมรุ่นรุ่นสี่ก็จะมีความรู้สึกมันเด็กกว่ามั้ย
อ่า
แล้วก็แบบเออ
เอ้ยเดี๋ยว
อาจจะ
เดี๋ยวถามถามอายุก่อน
เอาไปเวน่ารัก เด็กเด็กก็เด็กเลย
รุ่นรุ่นสี่นี้คือเด็ก
เด็กเด็ก
เด็กเลยแหละ
พอๆกับตอน CGM เข้าใหม่ปะ
สิบสามสิบสี่ก็มีอะ
อ่า
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเลยเด็กเลยอะ
โอเค ใช่ feel feel เดียวกันเลย
อืมประมาณนั้นอะก็เลยแบบโอเคเนี่ยคืออนาคตหน้าตาของวง
ใช่
ต่อต่อไปน่าจะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้เนาะแล้วก็เออพูด
อืม
รอโต
ถึงว่าพอไม่มีรุ่นหนึ่งใช่ไหมก็เป็นแค่รุ่นนี้เนี่ยแล้วมีอีกสิ่งหนึ่งที่เราสนใจก็คือว่าเอออย่างรุ่นสี่เนี่ยก็จะมีคนจากวงอื่นที่แบบเข้ามาเป็น BNK ใช่ไหมเราก็มีความรู้สึกว่าแบบเออปกติอะ
อือฮึ
มันจะไม่ค่อยมีอะไรที่แบบนี้ไงที่แบบเอาวงอื่นเข้ามาอะไรเงี้ย
อ่ะฮะ
เราก็อยาก
ไม่ต้องถามว่าต้องถามว่าคือปกติอะมันมีมันมีที่เป็นแบบวงโคฟเก่าเออแล้วเข้ามาเป็นไอดอลแต่มันยังไม่เคยเห็นที่ไอดอลมาเป็นไอดอลอีกทีนึง
อืม อืมอืม เออ อ่า ใช่ใช่เราก็เราก็เลย
แต่แต่ถ้าเรื่องนี้แบบปกติในเรื่องจิกามากเลยนะ
อ๋อ
ไอ้นั่นเราไม่เรื่องขาด
ย้ายใช่ไหม เราเราก็เลยอยากรู้ว่าไอไอไอเคมีตรงเนี้ยเขาจะสามารถเอาปรับจูนมาให้มันทำอะไรได้ในวงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ คิดว่าคิดว่าง่ายนะ
อืม
คิดคิดว่าง่ายเลยแต่แค่อันนี้ถ้าถ้ามองในลองมองในมุมมุมมอง
อืม
member เนาะด้วยความที่ว่าเมื่อก่อนจิกาไอดอลเงี้ยที่เขาอยู่วงมาอะไรเงี้ยมันก็
อืม อืม
อืม
จะเข้าหาแฟนคลับได้มากหน่อยโดยเฉพาะคนนี้อย่างเงี้ยเออ
อืม อืม
ไม่ไม่น่าเกี่ยวนะ
แล้วก็แบบว่า
แต่ว่าเขาก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม
อะไรนิดเดียวเอง
แบบคือเอา
คิดว่าปรับตัวไม่น่ายาก
เอาประสบการณ์จากข้างนอกเข้ามาทำให้ BNK มันมันมันมีการเปลี่ยนแปลงภายในหรืออะไรที่แบบเออมาจะมีมุมมองที่แบบวงอื่นมันไม่ใช่เป็นอย่างนี้นี่คะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อ
นึกออกไหม
เออเออ
อ๋ออ๋อ
เข้าใจป่ะ
เออ
อ๋ออ๋อ
เข้าใจป่ะตอนที่หนูอยู่วงนั้นมันไม่เป็นอย่างนี้นี่คะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็คิดว่าก็คิดว่าน่าน่าจะใช้ได้นะ
เออ ใช่แล้วก็มี BNK ของเราด้วยรุ่นหนึ่งที่บางคนที่ออกไปอยู่วงอื่นอะไรเงี้ยเขาว่าจะแบบเอาเอาความ BNK ไปใส่วงอื่นหรือเปล่า
เอาไปใส่
เออไม่รู้เราก็รอดูว่าแบบมันจะแบบการ shuffle
ก็คิดว่าน่าน่าจะเปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนแปลงได้อยู่นะ
เข้าเข้าออกเนี่ยมันน่าน่าจะสนุกดีเออ น่าจะสนุกอยู่
ก็ถือว่าเป็นสีสันของวงการไป
อันนี้คือมีพูดนอกเหนือจาก MV เยอะเลยก็คือเป็นทุนของรุ่นสี่ไปเลยเนาะโอ้ประมาณนี้ก็รอติดตามแล้วกันว่า
ใช่ ใช่
เราก็มารอดูกันต่อไปนะ
จะเป็นยังไงต่อไปเออ
โตมาสวยขนาดไหน
ใช่
แล้วตอนนี้รุ่นสี่ก็เริ่มไลฟ์ได้แล้วด้วยแล้วก็ได้เห็น
ใช่
อ่า
ตัวตน
ใช่ใช่เห็นแล้ว
เริ่มไลฟ์ได้แล้ว
มากขึ้นอะไรเงี้ยตอนนี้ก็รอ
เห็นแล้ว
CGM รุ่นสองไลฟ์เหมือนกัน
อ่า
รออยู่เนี่ย
ตอนนี้ก็ติดตามรุ่นสี่ไปก่อนเนาะโอเคมีอะไรเพิ่มเติมไหมครบ
อ่าฮะ
อ่า
ไม่มีแล้วนะ
อย่าลืมไปดู Pop Up Live ของ CGM นะครับ
เออ
ทุกๆวันไหน
เออ วันอังคารวันอังคารโอเค
อ่า วันอังคารติดตามได้ที่เพจบีนเอ้ย CGM
เออโอเคก็คงเป็นประมาณนี้เนาะ
อ่า
นี้ไปก่อนนะครับ
ว่า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ